5 อาหารชะลอวัยกินแล้วดูอ่อนกว่าวัยผิวใสหน้าเด็กครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่แบล็คเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่นะครับ พวกนี้นะครับจะมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินครับ สารแอนโทไซยานินเนี่ยจะช่วยเรื่องของการต้านความชรา ชะลอความชราครับ แล้วก็มีการต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยครับ ตัวนี้เหมาะมากๆครับสำหรับการชะลอวัยครับ 2. ดาร์กช็อกโกแลตครับ จะมีสารอยู่ตัวนึงที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ครับ สารตัวนี้น่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของผิวครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดนะครับความอักเสบหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแสงแดดได้ครับ 3. ถั่วและเมล็ดพืชต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์วอลนัทเมล็ดเจียนะครับ สิ่งเหล่านี้จะมีไขมันดีครับ ตัวนี้นะครับมีส่วนช่วยเรื่องของการชะลอวัยให้กับร่างกายสูงครับ 4. ปลาที่มีไขมันดีครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอน ปลาทู ปลาซาดีนนะครับ ปลาเหล่านี้นะครับมีไขมันดีแล้วก็เป็นแหล่งโอเมก้า 3 ด้วยครับ และที่สำคัญนะตัวนี้เขายังมีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มนะครับความยืดหยุ่นใต้ชั้นผิวหนังครับ ลดการเกิดริ้วรอยนี่เองครับ 5. ผักใบเขียวครับ ไม่ว่าจะเป็นผักขมผักคะน้านะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของสุขภาพองค์รวมครับชะลอวัยให้กับร่างกายได้ดี แล้วก็มีสารอาหารกากใยไฟเบอร์ที่สูงด้วยเช่นกันครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถหาอาหารที่มีคุณภาพเหล่านี้รับประทานในแต่ละวันได้เพียงพอนะครับ Daddy แนะนำ Nuviv 4 in 1 Solution ตัวนี้ครับ เป็น Meal Replacement หรืออาหารทดแทนอาหารมื้อหลักครับ ตัวนี้คือศาสตร์ชะลอวัยอย่างแท้จริง มีส่วนผสมของ resveratrol cellmatrix บวกกับ NAD+ ตัวนี้จะช่วยลงลึกถึงชั้นเซลล์ชะลอวัยที่สำคัญเนี่ยมีโปรตีนที่ทำจาก plant based นะครับ จากพืชถึง 15 กรัมต่อ 1 ซอง และที่สำคัญมีกากใยไฟเบอร์ชนิดโกฟอสที่สามารถเป็นพรีไบโอติกเป็นสารอาหารที่ดีสำหรับจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา เพราะฉะนั้น Nuviv 4 in 1 Solution คือคำตอบของศาสตร์ชะลอวัยสำหรับคนที่ไม่สามารถหาอาหารรับประทานที่มีคุณภาพแบบนั้นได้ในแต่ละวันครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Nuviv 4 in 1 Solution ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทักคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าสนใจครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญครับ คอยตอบคำถามเพื่อนๆ คอยให้บริการเพื่อนๆครับ